โอ๊ย โอ๊ยกัดป๊าป๊าเหรอ หนูกัดป๊าป๊าเหรอ ไม่ให้กินแล้ว จิ๋วอย่าทำอย่างนี้ ปล่อย ส้มส้มทำดีๆทำดีๆทำดีๆก่อน ทำดีๆก่อน ทำดีๆอย่าฉก <laughs> อย่าฉก โอ๊ยเต็มมือป๊าป๊าเลย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย กินมา น่ารักที่สุดเลย อันนี้กิมิกิมิกิเอ๊ะ ทำดีๆโอ๊ย โอ๊ยกัดป๊าป๊าเหรอ หนูกัดป๊าป๊าเหรอ ไม่ให้กินแล้ว ไม่ปุด กัดป๊าป๊าเหรอ กัดมาได้ยังไง อย่าทำตัวตะกักดิ
เสือน่ารักที่สุดเลยเสือปล่อยแล้วลูกปล่อยปล่อยเต็มหน้าแล้วนะ
เต็มหน้า โอ้ยเสือเหมาเหรอลูก ดูพุงหน่อยดิเสือปล่อยก่อนลูก แล้วหมดแล้วเนี่ย
มาลูกออกมาดิ เกาะเกาะเกาะ นมหกหมดแล้วเนี่ยหกหมดแล้ว อัปเดตล่าสุดน้องแมว กินแต่นม
ยับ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  ตาใหญ่จังเลยครับ ตาสวยมาก ยับยับ
หนูชื่ออะไรดีเนาะให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาตั้งชื่อช่วยหน่อย
ยับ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 หิวหิวนมจังเลยครับ
ฟังเสียง
นิ้วดำมาก
นิ้วดำมากจับแมวนั่นแหละ
อร่อยจังเลยฮะ นมอร่อยจังเลย
ใช้นมแพะนะคะเผื่อคนคิดว่าใช้นมวัว เห็นคอมเมนต์บอกว่านมวัวหรือเปล่าอยู่ อ่ะอิ่มแล้ว อ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วครับ
เงา เงา
ตัวเล็ก
เงา ครับ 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 กินอีกกินอีกกินอีก
เอาละ
กินนมอ่ะแล้วก็ อะไร จะลงไปเล่นกับพี่เหรอ โอ้มองพี่อะไรมองพี่อะไร เล่นกับป๊าป๊าโย ไง เช้าแล้ว เช้าแล้ว ตาเริ่มเหลืองแล้วนะ
I'm just a cat that likes to have fun. Long lazy days I lie in the sun. I'm just a cat, as quiet as a mouse. So let me in, open your house. I'm just a cat, let me concur. No need to fight, just stroke my fur. I'm just a cat, I don't play fetch. I'm not a dog, allow me to stretch. No passport required. International is what I am. No visa desired, and you're the one and I'm.
กินข้าวปลาขี้เหรอ คุยกับป๊าป๊าหน่อยไม่ได้เลยเหรอฮะ ฮะ ฮะ ฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ ฮะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนดูสิโอ้ดูพุงดินะ กินโอ้ย น้องป๊าป๊าจะไปใส่บาตรไปหาหลวงตาไปกับป๊าป๊าไหม ไปไหม ไปไหมไปกับป๊าป๊าไหม ไปหาหลวงตากับป๊าป๊าไหมมา ไปไหม ไม่ไปหรอ นี่ ไปไหมไม่ไป ทำไมไม่ไป ฮะหนูเป็นเด็กดีหรือยัง ไปไหม ไม่ไปหรอ ไปไหม ไปอยู่กับหลวงตาไหม ที่วัดมีเพื่อนเยอะเลยนะ ไปไหม ไปไหม ฮะทำไมทำได้อย่างนั้นนะ ฮะป๊าป๊าจะเอาหนูไปปล่อย ไม่เอาไปปล่อย พาไปหาเพื่อนเยอะๆไง มีที่วิ่งเล่นเยอะด้วยนะ ไปไหมอ้ายไม่ไป <laughs> ไปไหม เนี่ยป๊าป๊าชวนหนูไปจริงๆนะเนี่ย ไปไหม ไม่ไป บนเหรอ ไม่ไป ไม่ไปเหรอ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไปไหม ไปไหม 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 ไปเถอะ ไปไหม ไปอยู่กับพี่พี่ พี่พี่ พี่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 แก๊งวัด <laughs> เหนียงยืดละเหนียงยืดละเหนียงยืดแล้ว อะไร เอ๊ะ ฮะ อะไรนี้ อะไรครับ จะเอาอะไร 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 ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ขนทอง ฮะ ฮะ อะไร ทำไมทำตัวอย่างนี้ <laughs> ฮะ ทำไมทำตัวอย่างนี้ ฮะขนทองทำไมทำกับป๊าป๊าอย่างเงี้ย